ช่องวัน สามสิบเอ็ด เปิดตัวนางเอกคนใหม่ สวยปังดีกรีนางงาม เรียกได้ว่าเตรียมตัวเป็นนักแสดงอีกคนแล้วล่ะค่ะสำหรับพัดชา พัดชาพลอย เรือนดาหลวง นางงามผู้ชนะมิสแกรนด์นครศรีธรรมราช สองพันยี่สิบ ได้เข้าร่วมการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ได้รองอันดับสอง นอกจากนั้นยังได้รับตำแหน่งชนะเลิศขวัญใจเชียงราย จากการประกวดรอบขวัญใจเชียงราย นางงามหน้าสวย และได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ไ Rising Star ในปี สองพันยี่สิบ จากการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ สาวสวยในวัย ยี่สิบห้า ปี แต่ความสามารถเกินตัวสุดๆ ล่าสุดในเพจ เฟซบุ๊ก มิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้โพสต์อัปเดตข่าวสาร โดยโพสต์ระบุว่าคิดถึงพัดชาพลอยกันบ้างไหมเอ่ย เร็วๆนี้จะมีผลงานละครเรื่องแรกกับทางแฮชแท็กช่องวัน สามสิบเอ็ด ให้ได้ชมกันแล้ว จะเป็นบทบาทอะไรสนุกแค่ไหนต้องรอติดตามชมนะคะ ว่าแต่จะสวยแบบนี้มาเดากันค่ะว่าจะแฮชแท็กนางเอกหรือแฮชแท็กนางร้ายแฮชแท็กมิสแกรนด์ไทยแลนด์แฮชแท็กมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบแฮชแท็กเวทีอันดับหนึ่งของประเทศไทยแฮชแท็กนับจากวันนี้ทุกพื้นที่มีแต่แกรนด์แฮชแท็กนับจากนี้มีแต่วันแฮชแท็ก เอ็ม จี ที คูณวันสามสิบเอ็ด ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม ด้วยค่ะ